เวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของ Disney นะ เป็นการรีเมคมาเลยนะ รีเมคจากฉบับของการ์ตูนแอนิเมชันของทาง Disney เลยนะฮะ ที่เป็นเจ้าหญิง SnowWhite เวอร์ชันเก่านู้นเลยนะฮะ หนังตะลุง Hot News จากที่เห็นก็น่าจะรู้เลยนะฮะว่านี่คือชุดของ Wonder Woman ครับผมกับผู้หญิงที่ชื่อว่า Gal Gadot นั่นเองนะฮะจริงๆชื่อของเธอเนี่ยอ่านยากยากนะฮะแต่ว่าผมเคยฟังสำเนียงของเธอว่าชื่อเธอเนี่ยอ่านว่าอะไรนะฮะเธอต้องออกเสียงว่า Gal Gadot Gal Gadot นะ Gal Gadot ด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าถ้าถ้าเราอ่านอ่านเราเอาเอาชินปากเราอย่างเงี้ยก็จะเป็น Gal Gadot Gal Gadot นะฮะน่าน่าจะฟังได้ง่ายแล้วก็เข้าใจกันทุกคนเลยแหละครับ Gal Gadot ครับผมวันนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮะได้มีได้มีการไปงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Red Notice ครับสำหรับ Gal Gadot ครับเมื่อไปที่งานเดินพรมแดงครับมีข่าวหนึ่งที่ปล่อยออกมามีข่าวหนึ่งที่ปล่อยออกมานั้นก็คือข่าวที่เกี่ยวกับว่าเธอเนี่ยจะต้องไปแสดงเป็นแสดงเป็นตัวละครตัวหนึ่งครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะฮะที่ถ้าเราเราที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์ดูกันเนี่ยน่าจะเออเห็นเห็นหน้าตัวเนี้ยรู้เลยครับรู้เลยว่าเธอแสดงเป็นตัวอะไรนะฮะเป็นตัวร้ายนะฮะคราวนี้ไม่ได้มาแสดงเป็นตัวดีแสดงเป็นตัวร้ายครับนั่นก็คือตัวของราชินีใจร้ายราชินีแม่เลี้ยงใจร้ายของสโนไวท์นั่นเองครับ บางคนก็สงสัยเอ๊ะตัวละครราชินีที่เป็นราชินีน้ำแข็งราชินีตัวร้ายของสโนไวท์เนี่ยมีการทำมาแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรออันนั้นเป็นเวอร์ชั่นของฮันแมนใช่ไหมครับสโนไวท์กับฮันแมนกับกับพรานป่านั่นเองนะฮะที่ตัวของคริสแฮมสเวิร์ธเล่นนั่นเองครับแต่ว่าเวอร์ชั่นนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นของ Disney นะเป็นการรีเมคมาเลยนะรีเมคจากฉบับของ การ์ตูนแอนิเมชันของทาง Disney เลยนะฮะที่เป็นเจ้าหญิงสโนไวท์เวอร์ชั่นเก่านู้นเลยนะฮะกับราชินีแม่เลี้ยงใจร้ายคนนี้นั่นเองครับโดยที่ตัวของ Gal Gadot ครับในครั้งนี้เนี่ยจะมาเล่นเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายคนนี้เองนะฮะมาเล่นเป็นตัวร้ายแปลว่าแปลว่าแปลว่าเธอเนี่ยมีการพลิกบทบาทมากพอสมควรนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอแทบไม่ได้เห็นเธอเล่นเป็นตัวร้ายเลยอย่างบทที่ทำให้เรารู้จักตัว Gal Gadot ดีที่สุดเลยน่าจะเป็นบทของ Wonder Woman ใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอก็มีบทในในแฟรนไชส์ของ Fast ด้วยเหมือนกันนะฮะอดีตนางงามอิสราเอลคนนี้ครับก่อนที่จะมารู้จักในบทของ Wonder Woman เนี่ยเธอเป็นถึงนางงามของอิสราเอลนะแล้วก็รู้จักกันในบทของจีเซลนะฮะจีเซลใน Fast and Furious นะฮะเป็นเป็นแฟนของฮานนั่นเองนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ครับจากบทของนางเอกครับผันมาสู่บทตัวร้ายใน SnowWhite นั่นเองครับโดยผู้ที่มาเล่นเป็น SnowWhite นะครับผมเคยทำสกู๊ปลงไปแล้วนั่นก็คือตัวของเรเชลเซกเลอร์นะฮะเรเชลเซกเลอร์คนนี้นี่เองครับที่จะมาเล่นเป็น SnowWhite ในเวอร์ชั่นของคนแสดงของ Disney นั่นเองรีเมคขึ้นมาใหม่นะฮะผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะว่าเขา cast มาเนี่ยดูจากหน้าตาดูจากหน้าตาดูจากหน้าตาของตัวการ์ตูนนะฮะกับหน้าตาของเรเชลเซกเลอร์คนนี้นะฮะหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกันมากพอสมควรเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวของเรเชลเซกเลอร์คนนี้กำลังจะมีภาพยนตร์ของสตีเฟนสปิลเบิร์กครับเป็นเป็นภาพยนตร์รีเมคเป็นภาพยนตร์รีเมคของ West Side Story นะฮะที่เป็นภาพยนตร์เพลง musical ที่เธอได้เล่นด้วยนะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันที่ตัวของ Snow White ในเวอร์ชันคนแสดงอันเนี้ยจะเป็นเสียงร้องของเธอเองนั่นเองครับนอกจากนั้นนะฮะ Gal Gadot ครับผม Gal Gadot ยังไม่ได้หมดแต่เพียงบทของแม่เลี้ยงอ่าไม่ได้หมดแต่เพียงบทของอ่า อะไรนะแกชื่อเออผมผมลืมผมลืม พูดไปพูดไปพูดมาลืมบทตัวเองซะงั้นนอกจากนี้ตัวของ Gal Gadot นะฮะยังไม่ได้หมดแต่เพียงบทของราชินีใจร้ายคนนี้นะฮะยังมีอีกบทหนึ่งที่เป็นบทที่เธอได้รับทาบทามแล้วก็มีการประกาศออกมาแล้วก่อนหน้านี้นั่นก็คือบทของคลีโอพัตราครับคลีโอพัตราก็คือเป็นเหมือนราชินีของทางอียิปต์นั่นแหละราชินีจักรพรรดินีองค์สุดท้ายของอียิปต์ใช่ไหมของราชวงศ์อียิปต์นั่นแหละครับก็มาดูกันนะฮะว่า Gal Gadot เนี่ยจะมาเล่นเป็นคลีโอพัตราในรูปแบบไหนอันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ล่าสุดที่จะมีผลงานลงทาง Netflix เลยนั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Red Notice ครับที่แสดงร่วมกับ The Rock แล้วก็ Ryan Reynolds ครับที่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในงานพรมแดง Red Notice ก็คือตัวของคุณ Ryan Reynolds คนนี้ครับตัวของ Ryan Reynolds เนี่ยฮะได้มีการประกาศเลยนะฮะว่าหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Ryan Reynolds เนี่ยเราเห็นข่าวเราเห็นข่าวภาพยนตร์ของ Ryan Reynolds เยอะมากเลยนะเดือนก่อนเดือนก่อนหน้านี้มี Free Guy ใช่ไหมที่เป็นภาพยนตร์ของ Ryan Reynolds มาเดือนนี้ก็จะมี Hitman Wife Bodyguard ที่คุณ Ryan Reynolds เล่นมี Red Notice ที่ลงทาง Netflix ที่เป็นผลงานการแสดงของคุณ Ryan Reynolds อีกสามเดือนนะฮะสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณ Ryan Reynolds เนี่ยมีภาพยนตร์ที่เราได้ดูกันถึงสามเรื่องด้วยกันที่เข้าโรงฉายภาพยนตร์นะฮะมันก็กลายเป็นว่าตอนนี้รับทรัพย์เยอะมากเลย Ryan Reynolds รับทรัพย์เยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้ครับผมตัวของคุณ Ryan Reynolds เนี่ยประกาศแล้วนะฮะว่าจะขอพักงานการแสดงพักหนึ่งช่วงหนึ่งก่อนนะฮะเพราะว่านี่คือ ลูกๆแล้วก็ภรรยาครับคุณเบฟไลลี่นะฮะหลังจากที่ Ryan Reynolds ก่อนหน้านี้ก็เล่นภาพยนตร์เยอะมากเลยครับเป็นเป็นคุณพ่อหาเงินเข้าบ้านนะฮะเบฟไลลี่ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะฮะไม่มีผลงานการแสดงอันนี้ก็เป็นเหมือนผัดกันครับผัดกันให้ Ryan Reynolds เนี่ยจะมาดูแลลูกๆแทนนั่นเองครับได้มาดูพัฒนาการการเติบโตของลูกๆนะฮะเป็นการกระทำตัดสินใจ งดการแสดงเพื่อที่จะได้มาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของตัวเองนั่นเองครับแล้วก็เป็นโอกาสให้ตัวของเบฟไลลี่ครับได้มารับงานแสดงอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะโดยที่ตัวของคุณ Ryan Reynolds เนี่ยได้มีการพูดคุยเอาไว้เลยนะฮะว่า ผมเนี่ยรู้สึกว่าลูกของผมเนี่ยโตเร็วมากๆครับผมอยากจะใช้ช่วงเวลาตรงนี้ในการดูพัฒนาการการเจริญเติบโตของลูกของเขานั่นเองครับก็เป็นเรื่องปกตินะฮะของนักแสดงฮอลลีวูดครับที่เขาจะตัดสินใจหลายๆอย่างเพื่อครอบครัวนะฮะหลายๆคนนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างคริส เฮมสเวิร์ธครับพ่อทอพี่ทอของเรานี่แหละฮะพี่ทอของเราเนี่ยเราเกือบจะไม่ได้เห็นเขาเล่นในทอภาคต่อๆไปไม่ได้เห็นเขาเป็นทอใน The Avenger แล้วนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยฮะพลาดพลาดการเจริญเติบโตของลูกของเขาเองนั่นเองครับมันทำให้ตัวของทอนะฮะตัวของคริส เฮมสเวิร์ธเนี่ยคิดมีมีความคิดที่อยากจะตัดสินใจที่จะเลิกแสดงเป็นทอในช่วงนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าด้วยด้วยภาระหน้าที่ครับก็ทำให้เขาเนี่ยได้เป็นทอต่อนั่นเองปัจจุบันก็มีทอถึงสี่ภาคแล้วนะฮะก็เป็นการตัดสินใจทำเพื่อครอบครัวรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะในตัวของ Ryan Reynolds คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการกระทำเพื่อครอบครัวของเขานั่นเองครับเป็น Family Man ตัวจริงเสียงจริงเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel